ก็คือตอนที่เล่าต่อว่าตอนวันที่ไปห้างใช่ไหมกับเบอร์รี่พี่นานา <laughs> พี่พาวแล้วก็นานา <laughs> คือเราพอกินข้าวเสร็จแล้วทุกคนก็ไปเดินโซนของเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไปดูแบบ ดูหมดเลยนะแบบของเล่นสัญชาติญี่ปุ่นสัญชาติอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแบบไปเจอของเล่นหนึ่งทุกคนแล้วหนูช็อกมากคือหนูแบบ OMG ว่าทำไมของเล่นสมัยนี้มันล้ำจังแบบทำไมตอนเด็กๆเราไม่มีของเล่นอย่างนี้ทุกคนมันคือแบบหม้อผสม potion อะผสมยาพิษไม่ใช่ยาพิษผสม สักอย่างผสมเรียกว่าอะไรอะแบบ เหมือนหม้อแม่มดอะทุกคนนึกออกว่าที่ต้องแบบใส่วัตถุดิบลงไปแล้วก็แบบได้คาถาอะไรอย่างนั้นอะแล้วทุกคนรู้ป่ะมันแบบ หนูเห็นแล้วคือหนูไม่รู้คืออะไรแต่ว่าพี่พาวเปิดคลิปใน TikTok ให้หนูดูว่าแบบมันเป็นอะไรใช่ไหม ก็เหมือนใส่วัตถุดิบใส่น้ำใส่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันก็จะกลายออกมาเป็นตุ๊กตาทุกคนแบบฮะ หม้อปรุงยาเหรอใช่ใช่ใช่เป็นแบบหม้อปรุงยาที่เป็นของเล่นแล้วก็ มันจะออกมาเป็นตุ๊กตาแล้วมันก็จะมีเสียงแล้วก็แบบมีควันอะไรอย่างเงี้ยทุกคนหนูแบบงงมากว่าแบบ ทำไมของเล่นมันล้ำจังแล้วหนูอยากได้ทุกคน <laughs> หนูอยากได้แต่ว่าหนูพลิกดูแล้วเขาแบบฮะ Oh my god วางดีกว่า นั่นแหละแล้วมันมี อันเนี้ยคือไม่ได้เห็นแต่ว่าพอเปิดของดูของแบรนด์นี้ไปเรื่อยใช่ป่ะพี่พาวก็เปิดให้ดูแล้วมันมีแบบตะเกียงจีนี่คนตะเกียงวิเศษมันเป็นตะเกียงวิเศษแล้วก็ถูถูถูแล้วแบบมันก็กลายมาเป็นตุ๊กตาทุกคนงงปะคือแบบทำตามคู่มือ แบบถูเคาะเคาะก็ก็กุกกุกกุกแล้วแบบมันก็ออกมาเป็นตุ๊กตาที่เป็นแบบเวอร์ชั่นเป็นจีนี่ก็น่ารักมาก นั่นแหละทุกคนแต่ว่า ตามนั้น มันแพง <laughs> หนูดูราคาแบบฮะ นี่เหรอราคาของเล่นคือหนูงงมากว่าเด็กจะมาซื้อไปเล่นเองได้ยังไงคือคนที่เล่นใช่ไหมทุกคนคนที่รีวิวของเล่นอันเนี้ยมีแต่ผู้ใหญ่เพราะว่ามันแพง ก็เลยมีแต่ผู้ใหญ่เท่านั้นที่แบบสามารถซื้อไปเล่นได้คือเด็กซื้อไปเล่นไม่ได้แน่นอน